ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter
อันนี้คือรูปตอนพรีเวดดิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือพรีเวดดิ้งเหรอ
ใช่
ทำไมต้องไปถึงฝรั่งเศส
อันนี้คือไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็ติดติดชุดไป
แบกชุดแต่งงานไปถ่ายกันเองนะ
แบกไปถ่ายใครถ่ายให้
เป็นเป็นเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้องเอากล้องไปตัวหนึ่งก็ไปถ่าย
เอามือถือถ่ายเหรอ
ถ่ายเล่นๆ
ก็ไปถ่าย
เป็นกล้องเป็นกล้องเอามือถือถ่าย
รางวัลด้านหลังนี่คือ
รางวัลของยุ้ยรางวัลที่ยุ้ยได้มาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเยอะมากค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวรอตกแต่งเสร็จก็ค่อยเอามาทีเดียว
ฉันอยากเห็นรางวัลนะฉันไม่เคยได้ยิน
ได้เลย
ต้องรางวัลเลยขออนุญาตนะคะ
คุณโอ๋อย่าอย่าก้มมากอย่าก้มมากอย่าก้มมากเดี๋ยวรถตู้ออก
เดี๋ยวนะรถตู้รถตู้เดี๋ยวรถตู้ออกมา
ถือว่าเป็นดาราอีกคนที่ได้รับรางวัลเยอะ
เยี่ยเยี่ย
อยากเอารางวัลนี้ได้ใช้อะไรยังคะเจาะหัวไหมเจาะหัวพิธีกรไหมเดี๋ยวก่อนน้องจะตอบขออนุญาตได้ปะคะ
ได้ครับเชิญครับ
คุณบอกคุณจะเอาอะไรมาฝากน้องไม่ใช่
เออไหนขนมจะเอามาฝาก
ขนมผมเหรอ
ขนมอะไร
เออใช่ลืมไว้ในรถ
ขนมอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
ขนมเขาไงร้าน
ขนมร้านผมไง
ตรงร้าน
ขายกันขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ขนมปังสังขยาของคุณนะเขาบอกอร่อยมากเลย
ชื่นใจ
โอ้ยอร่อยเหนียวแบบ
พี่ดำเข้มข้นพูดขนาดนี้ไม่เอามาเลยดีกว่า
รถเธอจอดไกลมากเลยมันจะทำยังไงเอาก็ให้เด็กไปเอาสิไป
เออเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องลืมลืม
อะไร
เดี๋ยวปลดล็อกผ่านแอปมือถือนี่แหละใช่แต่ว่าไปหยิบให้พี่ทีเนี่ยแบบหนึ่ง
สะดวกดีรถเนาะแอปพลิเคชันเมื่อกี้
ใช่แต่ว่าเปิดแล้วอย่าลืมล็อกด้วยนะ
ล็อกสิล็อก
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เออโอเค
เอามาฝาก
เดี๋ยวมาฝากเขาทำเองรายได้เสริมของเขา
อ๋อนี่ก็บอกขายขายถล่มทลายใช่ไหมพี่
ถล่มทลายเลย
หน้าวัดเลยใช่ไหมให้อาหารปลา
คุณบอกทำไมเอาไอ้นั่นมากินหน่อยดิไอ้สีเขียวอ่ะ
อ๋อต้องใส่นมด้วย
อันนี้ชาเขียว
เออเอาชาเขียวมาดิ
แล้วสั่งที่ไหนคุณขนมปังคุณเนี่ย
อ๋อก็ที่ร้านชื่นใจเลยครับเข้าไปในเพจ C H E U N J A I Cafe ครับหรือว่าถ้าอยากไปที่ร้านก็เข้าไปที่หน้าร้านมหาวิทยาลัยหอการค้าครับ
นี่มาคุยเรื่องผู้ชายของมดดำ
นี่นี่เมียเขานั่งอยู่โอ๋
ก็ผู้ชายของมดดำแต่เมียเขา
นี่ต้องยอมรับว่ายิ่งแต่งงานยิ่งแซ่บเพราะว่าดูแล้วแบบตั้งแต่คุณไปชกมวยมาเนี่ยคุณคุณน่ากินขึ้นเยอะเลยรู้สึกว่าสามีตัวเองน่ากินขึ้นไหม
น่ากินตลอด
นั่งกินตลอด
ชอบยุ้ยอ่ะ
ขอดูขอดูรูปหน่อยได้ไหมมีรูปไหม
อุ้ย
เห็นเขาบอกคุณคุณตั้งหน้าตั้งตา
ของจริงเป็นอย่างนี้ปะเนี่ย
เป็นป่ะ
สมัยนู้นพี่สมัยนู้นตอนนี้กำลังบัฟอยู่ครับกำลังกำลังกำลังแบบเพิ่มน้ำหนักอยู่
เมื่อกี้ดูทันไปแล้วยุ้ยก็แซบไม่เบานะ
ขอดู
หลังแต่งงานนะเมื่อก่อนยุ้ยก็ดูแบบไม่ค่อยโชว์อะไรแบบนี้เนาะ
ตอนนี้มีสามีแล้วไงคะโชว์ได้
หึงไหมหึงไหมห่วงไหม
แบนแบน
โชว์อย่างนี้ห่วงไหม
จริงๆนี้ผมเฉยๆครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายของเขาแล้วไม่ใช่ให้มีรูปออกมาบ้าง
มีแซบกว่านี้ไหมอ่ะ
ปกติยุ้ยจะไม่ค่อยได้ใส่อะเนาะก็จะมีเวลาอยู่บ้าน
อ๋อไม่ค่อยได้ใส่ดูว่าไม่ใส่เสื้อผ้าพี่งงเลย
ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อยน้อยน้อย
เขาบอกว่าคุณทันหาเงินได้เท่าไหร่ตลอดระยะเวลาสิบปีนี้ให้คุณยุ้ยเก็บหมดเลยจริงไหม
ใช่ครับใช่
ทุกบาททุกสตางค์
ใช่ครับ
เป็นแฟนเหรอ
ใช่ครับตั้งแต่เป็นแฟน
บางทีทำงานยังไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้ได้ค่าตัวเท่าไหร่
หมายถึงว่า
โอนเข้าบัญชีอยู่แล้ว
อ้าวแล้วคุณใช้อะไรอ่ะชีวิตวันวันหนึ่งอ่ะ
หมายถึง
จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยใช้ตังค์พี่
ดีจังเลย
ตังค์ก็ใช้หมดเลย
ถ้างั้นต้องถาม
มีวันหนึ่งให้เงินไปหมื่นหนึ่งไม่กลับบ้านเลย
เหรอ
ไปเลี้ยงน้องพาน้องไปเลี้ยง
ดีใจ
เงินไม่พอจ่ายต้องยูต้องโอนไปให้เขาเพิ่มเขาเป็นคนหน้าใหญ่อะพี่หนุ่ม
หน้าใหญ่
คือจะบอกว่าชอบเลี้ยงคนนู้นคนนี้เป็นพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่คือเป็นเพราะว่าคุณให้เองหรือคุณยุ้ยบอกให้ให้เอามาเก็บ
ไม่ยุ้ยไม่เคยบอก
ไม่ไม่
เขาเหมือนกับว่าเขารู้ว่าเขาเก็บเงินไม่อยู่และอย่างเราเราคบกันเราต้องสร้างอนาคตเราอยากได้บ้านใช่ไหมอยากได้ที่ใช่ไหมมันก็ต้องมีเงิน
ไม่ได้เป็นหน้าที่ผู้ชายคิดเหรอเนี่ย
คิดด้วยกัน
คิดด้วยกันครับ
คิดด้วยกัน
แต่ว่า
เขารู้ตัวไงว่าเขาเก็บไม่อยู่
เก็บไม่อยู่ต้องให้ยุ้ย
ของเราว่าบางทียังไม่ทันจะจบเรื่องเลยได้เงินมาใช้หมดแล้วก็อยู่กองถ่ายผมจะชอบติดอยู่ในกองถ่ายเลี้ยง
ก็ชอบไปอยู่กับอีวีไงเธอ
วีรภาพวีรภาพ
แล้วเวลาที่คุณจะซื้อรถซื้อลาซื้ออะไรเงี้ย
ก็จะปรึกษา
ก็จะปรึกษากันอยู่แล้ว
จะปรึกษา
อย่างอย่างอย่างเงินอาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็จะจะให้นะเขาก็จะให้มาจริงๆเขาให้มา สองพัน สามพัน แต่วันที่ผม
อาทิตย์ละสองสามพันว่ะ
พี่โอ๋
แต่บางทีผมก็คืนผมก็ผมว่าเออพันเดียวแค่ติด
มีคืน
คือให้เยอะก็ไม่เอา
ผมไม่ค่อยได้ใช้
เอ็นดูตรงคืนน่ะผัวผัวยี่หาที่ไหน
ใช่จะบอกว่าให้เยอะเขาก็ไม่เอาไงเขาไม่ใช้ยุ้ยบอกเฮ้ยบางทีต้องมีติดเอาไว้เดี๋ยวเวลาไปเราไปเหยียบคกใครแตกบ้างอะไรบ้างคือเขาไม่เอาบางทีเนี่ยมีอ่ะแบ่งกัน สามพัน เขาก็คืนมา สองพัน เอาพันเดียวผมเอาพันเดียวอะไรอย่างนี้
โอ้ยผมเอาพันเดียวอ่ะผมเอาพันเดียวนะ
จริงๆ
เอ ที เอ็ม มีไหม
มี
ตอนนี้เริ่มมีชื่อของตัวเองแล้ว
ตอนนี้สมัครแอปโอนเงินผ่านมือถือได้แล้ว
โอนไวเลยคราวนี้
ตั้งชื่อแล้วชื่อมิสรุยสุรายเพราะว่า ซี เอฟ ของทั้งวัน
เออ
ซื้อของไอ้ท่านซื้อของกันเหรอคุณเริ่มเก็บตั้งแต่เป็นแฟนเลย
ใช่ครับผมเริ่มต้น
แต่เขาเป็นคนให้ยุเก็บเองนะ
แต่คุณมั่นใจขนาดไหนว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา
คือคือสุดท้ายอนาคตเราไม่รู้หรอกครับแต่ณจุดนั้นน่ะเรารู้ว่าเราจะทำอะไรร่วมกันทำอะไรเพื่อกันและกันใช่อย่างทะเลาะกันไหมหรือมีมีทะเลาะนะก็มีแต่สุดท้ายแล้วอะสุดท้ายแล้วทะเลาะกันแค่ไหนผมคิดว่าเราไม่เกินสองวันสามวันพอแล้วเพราะสุดท้ายอะ
มันก็ไม่ได้เลิก
มันมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยทะเลาะเสียเวลาชีวิตทำไมอะเราควรจะอยู่ให้มีความสุขกันและกันดีกว่า
เรียกได้ว่าคบกันมาสิบกว่าปีเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าคนเรามันจะต้องคอยเติมความหวานให้กันทุกวันปกติเช้าๆมาเนี่ยมี morning kiss มีอะไรกันบ้างไหม
จะมีแบบว่าก่อนออกไปทำงานถ้าผมถ้าผมไปก่อนผมก็จะหอมแก้มเขา เขาไปก่อนก็จะ หอมแก้มเราอะไรเงี้ย
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติครับที่ช่วยดูแลสุขภาพในช่องปาก ช่วยเติมความหวานมามอบให้กับคุณด้วยคุณยุ้ยคุณธันนี่
นี่เลยครับกระเช้ายาสีฟันสมุนไพรจากดอกบัวคู่ครับที่รู้จักกันมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี และนี่คือสูตรใหม่นะครับกล่องสีฟ้าสูตร Ever Fresh ครับ
ช่วยขจัดกลิ่นปากลมหายใจหอมเย็นสดชื่นยาวนานเพิ่มความมั่นใจตลอดทั้งวัน วันนี้เราเอามามอบให้กับคุณยุ้ยคุณธันด้วยอ่า
นี่
ขอบคุณครับครับผม
เอาไปเอาไป
ได้เลยครับ
ครับ
ที่เปิดร้านอาหารกันไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
ที่ไหนร้านชื่ออะไร
สระบุรี
บ้านฟ้าเคียงตะวันครับ
บ้านฟ้าเพียงตะวัน
เคียงตะวัน
เคียงตะวัน
บ้านฟ้าเคียงตะวันเป็นอาหารประเภทอะไร
สระบุรีครับ
อาหารหลากหลายค่ะ ทั้งอีสานไทยกลางแกงใต้อะไรอย่างนี้
ทุกอย่างเลยเมื่อก่อนคุณธันจะเป็นคนเสิร์ฟ
ใช่ครับ
บางวันคุณยุ้ยก็จะเป็นคนทำกับข้าวเอง
ใช่
ยุ้ยจะเป็น
ยุ้ยจะเป็นแคชเชียร์แต่ถ้าแบบช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยก็มีนะมีไปช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้ทุกหน้าที่
งั้นวันนี้โชว์ฝีมือหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าจะแซ่บ
ยำมัดใจผัว
ชื่อชื่อเมนูเหรอ
อืมฉันคิดเองอืมฉันคิดเอง มา
ได้ครับผม
แล้วปกติเราอยู่ที่ร้านนี่ยุ้ยทำเองบ้างเปล่า
ยุ้ยนะคะทำทำจับส่วนมากจะทำทานเองมากกว่าค่ะพยายามจะทำแต่ว่าช่วงนี้คือแบบไม่ค่อยได้มีเวลา
อันนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกเลยนะตั้งแต่แต่งงานกัน
เดี๋ยวก่อนถามจริง เห็นบอกว่าทั้งยังมีใครกล้าจะมาแย่งทันไปจากยุ้ยอีกเหรอ
ไม่ต้องถามเขาพี่มด
นี่ไงคนนี้ไงคุณ
นู้นไงล่าใคร
เฮ้ยเฮ้ย
เขาสองคนเหมือนแบบขาดกันไม่ได้
ถ่ายละครอยู่ก็ต้องอีกถ่ายอีกวันหนึ่งแต่เขาจะบอกว่าไม่กลับหรอ
นี่ก็ขับรถมาแล้ว
ขับรถกลับไปนอนบ้าน
เขาบอกขอแค่คำเดียวถ้าพูดว่าอยากให้มาก็คือมา
โอ้โห
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ